เราจะเอามาติดเป็นก้านเป็นฝักข้าวโพดแบบนี้เพื่อที่จะเอามาเสียบ
เรียกเอา
เพื่อที่ปลูกได้
อันนี้
แล้วก็กระดาษเนาะ
ให้ดินก่อน
กระดาษสำหรับวาดเป็นอะไรคะเป็นใบข้าวโพดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ขอหน่อยขอหน่อย
เพื่อที่มาประกอบแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วนี่อะไรคะนี่กระดาษที่เป็นอะไรคะนี่เป็นเม็ดอะไร
ข้าวโพดข้าวโพด
เป็นเม็ดข้าวโพดใช่แล้วนี่มีอะไร
นึกว่าเป็นป๊อปคอร์น
มีอะไรอีกอันนี้อะไรคะ
ปึกป๊อปคอร์นย่า
อันนี้เป็นอะไรหญ้าใช่แล้ว
ย่า
เรามาเริ่มทำอะไรก่อนทำฝักข้าวโพดก่อนเนาะ
ย่าป๊อป ย่า ย่าด้วยก่อน
เดี๋ยวมีระบายสีด้วยวันนี้
กินก่อนนะ อยากทำวาดรูปก่อนอยากทำนี่
ต้องใส่ต้องติดอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะใช้เวลาในการแห้งนานเนาะ มาจะเริ่มใช้ครบไหมนี่4อัน
เยอะแล้ว
ไปที่ค่ะนิดนึงหรือเปล่า
ไว้
บีบไงบีบเข้าไป กดเข้าไป
ไม่เอาดีกว่า
โอ้กีวีเหลือกี่อัน
นี่สิ นี่จะบายนี่ยังนี่จะบายเลยเนี่ย
ครูอุ้มอันนี้ให้ แล้วหนึ่งแผ่นค่ะ
ขอบคุณ
อุ้ยผ้าหล่นไปแล้วเก็บผ้ามาก่อนเร็ว โอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวครูจะสอนวาดก่อน
จนถึงไม่ล้างมืออ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยไปล้างทีเดียวแล้วเลอะอีกเราจะวาดเป็นโค้งแบบนี้เนาะ
ไม่เอามือเปลวนะ
แล้วก็เป็นใบแบบนี้นะคะปึ๊บมีสองมีเท่าไหร่นี่มันมี4ใบใช่ปะ
เนี่ยว่าเป็น
ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
ครู
โอเค
อ้วนตรงเนี้ย
ขอโทษค่ะอุ้ยมันไม่พอหรือเปล่าที่อ่ะต้องอันเล็กๆอีก2อันทางนี้แล้วแหละเดี๋ยวไม่พอข้าวโพดค่ะ อันนี้อันใหญ่ไปแล้ว เอาครูล่างให้หน่อยแล้วเล็กๆอันนี้ตัดเหมือนเดิมจำได้ไหมใช้ปากกาดำเปิดปอกฝั่งไหนคะ
ข้างนี้
ฝั่งเล็กใช่ไหมคะ เก่งมากที่จำได้
หนีบมากเลย
แล้วตัดตามรอยดินสอเลยเอามือข้างนึงจับกระดาษเอาไว้ โอเคเอ๊ะตัดตามรอยดินสอตัดตามรอยดินสอค่ะ รอยดินสออยู่ตรงไหนกีวี่รอยดินสอดูรอยดินสอรอยดินสออยู่ตรงนี้ต้องวาดตามรอยดินสอเลย ใช่วาดขึ้นไปเลยได้ไหม โอเค เราจะใช้ปากกาหมึกซึมสีดำนะคะตัดเส้น ตัดเส้นตามรอยเลย ให้น้องๆค่อยๆลากไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ทำได้ค่ะลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาไล่สีระบายให้เต็มทั้งอันเลยนะเต็มทั้งหนึ่
เขตหน้า
งใบก็ใช้นะคะ
เขตหน้า
นั่นแหละลูกมันยาวแล้วลูกสีทั้งหมดเลยระบายได้เลยค่ะ
นี่ไม่ได้เหมือนไม่เหมือนเก็บ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
มันต้อง
อืม
ไม่เห็นรถชิโอนะ
อือฮึ
รถชิโอกิน
เหรอคะ วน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 ถ้าเมื่อยก็วนเป็นวงกลมได้นะคะที่ครูสอนวนเป็นวงกลมเนาะ ใช่แล้วค่อยๆหมุนเป็นวงกลม
มัน เห็นเป็นวงกลมก็
สี ก็เมื่อยแล้ว
เมื่อแล้ว รอเด็ดเดี๋ยวนี้
อืม
หมามายังไม่มาเนี่ย
ยังค่ะ
แล้วก็ เอาดินน้ำมันมาแล้วก็
ยัง
เอา
ดินน้ำมันเดี๋ยวเราติดตรงนี้ทำเป็นดินเนาะ
แล้วก็มันจะติดตาเย้
ใช่ มาเดี๋ยวครูอุ้มจะใช้กาวร้อนค่ะ
ไม้คนละสีไม้คนละสี
อันนี้ของหนูค่ะอันนี้ของพี่นะของพี่ให้พี่เขาไปลูก อันนี้ของหนูค่ะสี่อันค่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ใบไม้หล่นไปอันนึงแล้วลูกเก็บมาแล้ว
หนึ่ง
หล่นไปอันนึง
สอง สาม
ถึงเปล่า
สี่
ถึงไหม
เยอะมาก
ให้ครูดูให้
เลยอ่ะจนทู
โอ้
จนทูขายเยอะ
ตรงค่ะ
จนทูขายเยอะมากเลยอ่ะนี่นะ
นี่
ไม้ไอติม
วันนี้จะใช้ปืนกาวร้อนๆอีกแล้วจะต้องรอหน่อยเนาะรอกาวร้อน
โยน
นะคะ
อยากทำดินรอกันนะโยน
ได้ค่ะทำดินรอแป๊บนึงค่ะ
มัน ขายโยน คนละก้อน เกียบไหมเหมือนไอติม
ใช้ดินน้ำมันนี้เนาะแบ่งออกมาเราทำเป็นดินนะคะเราแบ่งอย่างนี้ไม่ต้องแบ่งแล้วลูกแค่นี้พอแล้วเราก็เอามาบีบ แล้วเดี๋ยวทากาวเนาะทากาวแล้วติดลงไปอย่างนี้
ทำไม
เพื่อที่ไว้ให้ไม้จิ้มไม้ไอติมเสียบอย่างนี้ได้
เนย
แค่นั้นเอง
ทำเสียบรอก่อนไหม
ยังไม่ต้องทำเสียบรอเราทำหินเราทำดินไว้ก่อน
เสียบ
เราใช้ดินน้ำมันสีน้ำตาลทำเป็นดินก่อน เอากาวทานะ จะเอาดินน้ำมันวางตรงไหนก็เอากาวทาก่อนนะแล้วก็เอาดินน้ำมันลงไปแปะนะคะ
โอเคเอา
อันนี้ใหญ่ไปแบ่งออกหน่อย
เป็นตัวนี้เพราะว่าเราจะทำสองก้อน
ใหญ่ไปเปล่า เล็กไปเปล่าอันนั้นเล็กไปลูกเอานี้เอานี้เอานี้
อันนี้
อันนี้หนึ่งก้อนเลยเป็นหนึ่งก้อนแล้วค่ะ เป็นหนึ่งก้อนแล้วทำ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่นะทำให้เป็นทรงแบบนี้นะคะลูก นี่เนาะเราจะปั้นให้เป็น ทรงแบบนี้นะ ทรงเพื่อให้ มันสูงๆเหมือนภูเขาหน่อยเนาะเหมือนก้อนหินนะเห็นป่ะนี่
ไม่ทำไม่ได้
เห็นไหมเหมือนโขดหินที่ทะเลเห็นไหมคะ เนาะทำได้ไหม
ไม่ทำไม่ได้
บีบเลย เดี๋ยวสักครู่นะลูก
มัน เหมือนภูเขาไฟ
เลย
ไม่จับเขียวนะ
ต้องทากันก่อนนะ
เหนียวดู ดูกลมแล้วนะดู
รุบ
มัน
<laughs> มันเหนียวอะเนาะมันก็เลยติดกัน
ติดมืออีกแล้ว ไม่เป็นอะไร
ติดมืออีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวก็ได้
ไม่เข็ดจังเลย
เดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวเนาะ
ต้นไม้เลย ไม่เอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่เลยลูก
ไม่เขียวเลยนะ พี่คิดเขาไม่เขียวเลยนะ พี่หิดมาเยี่ยวนะดู
โอเคค่ะถ้าเสียบได้แล้วก็ลองดึงออกแต่ว่าดินน้ำมันต้องกดไว้นะก่อนที่เราจะดึงเรากดดินน้ำมันไว้แล้วค่อยดึงไม้ติมออกใช่แล้วอีก2ก้อนนะของที่นี่
ทำไมอ่ะ
ก้อน เราจะต้องเสียบไม้ไอติมทั้งหมด 4 อันไงของพี่เขาอะนะนี่ของหนู
นี่เหรอ
อันนี้ของพี่ใช่ไหม
ไม่ได้สี ทำไม่ได้
ไหนคะลูกมา ก็เราทำกลมๆใช่ปะทำกลมแล้วหนูทำนี้ต่อ
อันนี้
เนี่ยหนูดูนะกลมแล้วหนูเอาติดตรงนี้ลองบี้อย่างนี้กับโต๊ะ แค่นี้เองแล้วก็ดึงขึ้นมา เราแค่ให้มันเป็นฐานเฉยแล้วก็ไปติด อันนี้ก็เหมือนกันทำแบบเดียวกันเลย
ผักกาว
ทำเลย
ดูดู ดู ดู
โอเค
จะได้จำ
ใช้น้ำมันดินน้ำมันสีน้ำตาลนะคะแหมทำเป็นดินเนาะ ให้เด็กๆติดตามเลย
เขาไม่อยู่ไหนเขาไม่อยู่เยอะ เยอะ
ฮะ
เยอะเยอะเยอะแบบนี้เยอะ
อีกอันหนึ่งใช่ป่ะของวิวีอ่ะ โอเคอันนี้ลูกก้อนสุดท้ายแล้ว ก็ ไม่ต้องแบ่งนะทำเป็นก้อนกลมๆก่อนปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อน
เอาได้ได้ไม่ได้
หมุนหมุนหมุนในมือหมุนหมุนหมุนกระโต๊ะก็ได้นะหมุนหมุนก็ได้ มานี่เราต้องทำนี้ก่อนอันนี้มันแข็งใช่ป่ะดินน้ำมันอ่ะเราใช้มือบีบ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 ก่อน บีบเสร็จแล้วก็หมุนเลย
ตัว
แล้วทำไงคะกดกับโต๊ะแล้วบีบนี้ใช่ไหม ใช่กดกับโต๊ะแล้วเราก็บี้บี้นิดนึงให้มันเป็นฐานแล้วเราค่อยเอาไปวางว่า เอ๊ะเราจะวางตรงไหน ยังไง
เก็บเยอะ
เอานี่ลูกอึ๊บโอเคดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเอาไปติดเลยทากาวก่อนนะ แล้วดู <laughs> ดินน้ำมันนี้มันนิ่มหรือเปล่าเราไม่ต้ ต้องกดเยอะเราแค่จัดทรงนิดหน่อยพอให้เหมือนเป็น ภูเขาเหรอเหมือนภูเขาอะไรนะ ภูเขาไฟเหรอ โอเคไหมคะ กีวี่ไม่ลืมทากาวใช่ไหม
ยืม
ลืมเหรอ
ไม่ลืม
ไม่ลืมเนาะทากาวทุกอันเนาะใช่ไหม
ไปแล้ว
อ๋อทากาวแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคทาเยอะกว่านี้อีกนิดนึงไหมทาให้ครูอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ
นี่สี่
ดึงข้าวโพดออกมาแล้วกาวไม่ติดโอเค ครบยัง
ยัง
สี่ก้อนยัง
สี่ อีกหนึ่งก้อน
นี่ลูกค้าเยอะเยอะตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้
ยังไม่ทาเหรอคะ
และอีกหนึ่งก้อน
อ๋อตรงนี้เหรอ โอเคได้อยู่
เยอะตัวนี้อ่ะเยอะจริงๆน้ำมันอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้อ่ะทำไม่ได้ อันนี้ก้อนนี้
เอาใหม่เราต้องทำบีบ
ลองดู
กลมๆก่อน ถูกไหมอ่ะเสร็จแล้วบีบเลย อ่ะบีบเอง กดนิดนึง กดปลายๆมันอย่าไปกดตรงกลางเดี๋ยวไม่มีฐานจะให้ อันนี้เสีย โอเคไหมโอเคดึงขึ้นมาเลย ทากาวก่อนค่ะ
ค่ะค่ะพี่ค่ะคนนี้อ่ะ คนนี้อยู่ไหน
เสร็จแล้วใช่เปล่า โอเค ทีนี้เราใช้เป็นกาวเนาะ ทุกคนจะต้องระวังใช่ไหมคะสำคัญมากเพราะกาวร้อนมากจำได้ใช่ไหม
ทำได้ก็ไม่เจ๊
เดี๋ยวครูอุ้มอ่ะจะเอาไม้ไอติมเอาไม้ไอติมดึงออกมาเลยลูก ไอติมดึงออกมาเลยเราจะเริ่มติดข้าวโพดกันแล้วค่ะ ทำทีละหนึ่งคนเนาะ
ดูกี้ก่อน
เอาใบไม้มาหนึ่งใบค่ะ จะเอาใบไม้มาติดกาวนะ ทุกคนต้องระวังนะเดี๋ยวครูอุ้มขอหยอดกาวก่อนก่อนเนาะ เพราะมันร้อนมากอันตรายมาก
อันนี้
ติดผิดติดผิด ตรงนี้ โอเคอย่าเพิ่งมาโดนนะโดน โอ้ครูอุ้มยังร้อนเลย เด็กๆจะไม่ร้อนได้ยังไงนะใช่ไหมลูก
ไม่ตอนนี้แต่เด็กที่ต้องดึงตาไปเดี๋ยวนะ นะ
ครั้งที่แล้วเจโดนใช่ไหม
เล่นละครอย่างนั้น
ไม้ใช่ไหม จับไม้ จับไม้
จับได้ค่ะเดี๋ยวรอมันแห้งเดี๋ยวมันเย็นก่อนแป๊บนึงจะเย็นแล้ว
คุณครูจะทำให้
ไม่ค่ะครูอุ้มให้ ทีนี้ครูอุ้มจะ เอากาวหยอดแล้วนะ ระวังนะ ระวังมากๆโอเคไหม
จับตรงข้าวโพด
จับตรงข้าวโพดใช่ค่ะระวังไปให้ดูตรง
ลูกค่ะ ด้วย ลูกค่ะต้นไม้อยู่ไหน
เย้
นี่ต้นไม้อยู่นี่ลูกครูอุ้มเอาต้นไม้มาให้แล้ว น่ารักไหม เอาไปวางไว้ก่อนมันร้อนตอนนี้ให้มันไปวางไว้ก่อนตรงนั้นก่อน เพิ่งเอาไปเสียบ
เรียกมาต้นไม้ได้ไหม
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่
แค่นี้แห้งยัง
ยังค่ะเพิ่งติด
แล้ว
โอเคลองเสียบดูสิ ลองเสียบดูสิเป็นไง
แม่ดัน
ยังค่ะอุ่นๆอุ่นไม่เลย อันนี้นะกำแน่เห็นปะ
แบบนี้
ไม่โดนร้องไห้แน่เลย
นี่ค่ะ
เก็บนี้ให้
เนี่ยจับตรงนี้เดี๋ยวลองจับดูดิอุ่นปะ
อันแห้งแล้ว
อุ่นปะคะอุ่นไหม มา
เฮ้ยอันนี้เกือบจะแห้งแล้ว
ต่อไปเราให้ เกือบจะให้แล้วใช่ไหมอ่ะพี่เรา แป๊บนึง
ไม่จับอันนี้ให้ไหม
ร้อน
ไม่ต้องระวังนะ
อันนี้แห้งแล้วกินได้เลย
โอเคเอาวิ่งไปเอาข้าวโพดมาติดแล้ว
ไม่เห็นร้อนเลย
ชึบโอเค
แค่เดิน
ยังค่ะเพิ่งติดนะคะขยับไว้ก่อน
นานมากเลย
ของกี้แห้งแล้วนะ
แค่เดินเหรอ
มาของโกกี้อีกที
เดินดูก่อนให้เร็ว
โกกี้เสร็จไปกี่อันแล้วเนี่ย
สอง
อ๋อเหลืออีกสองใช่ปะ โอเค อันนี้น่าจะ
ดู
ของจากนี้
อันนี้ก็เสร็จ
ต้องพร้อม
ดาวอดมา
แล้วอันนี้ก็
อ๋อแห้งไหม
แห้งแล้ว
ดาวอดมา
อุ่นปะ
อันนี้ก็
ร้อนไหม เบี้ยวไหมเบี้ยวไหมขยับหน่อยนะโอเค กดมานิดนึงกดมานิดนึงทีกาวมันยังแบบ มันยังไม่ซึม โอเคร้อนไหมอุ้ยร้อนใช่ปะ โอเค ตานะ พร้อมยังหยิบข้าวโพดเลย
จับแล้วมาจับแล้วมา
จับตรงไหนคะถ้าจับตรงนี้ได้ไม่ร้อนแต่ตรงนี้ร้อนมาก อ่ะติดข้าวโพดแล้วเอา
นี่
ไม่แต่แบบเขียว
ข้าวโพดติดแล้ว
เขียว
ระวังนะระวังนะ โอเค
ตากับกี้มั่ง
อ่ะลองพักนึง อ่ะมาไม้นิดไม้ติดหน่อย โอเค
เดี๋ยวมาข้าวโพดไปแล้วนะ
อือฮึ อุ้ย เดี๋ยวจะนี้ก่อนนะคะ ชิบชิบชิบอุ้ยร้อน ขนาดครูอุ้มยังร้อนเลย
เขียว
เราเอานิ้วเก็บรอบๆให้มันเก็บข้าวโพดนะ อ๋อ
มา
โอเค โอ้โห กี่โมงแล้วนี่ กว่ายังไม่11 โมงเลย โอเคเราพร้อมที่จะทำอะไรคะ
โรยดี
โรยหญ้า
โรยย่า ขอหน่อยขอย่าหน่อย
ไปโรยอยู่ตรงนั้นดีกว่าปะขยับไปตรงนู้นดีกว่าปะไปนั่งตรงที่เดียวกัน
ด้วย
ขยำก่อนนะขยำอีกทีหยิบขึ้นมา1 กรัมแล้วขยำขยำแล้วก็โรยเนาะ ลองทำดูซิ โรยเลยค่ะแบ่งกันใช้นะขยำก่อนเพราะว่าหญ้ามันแบบ มันแหลกๆอะนะ
ไ
ขยำ
เอาโชว์ให้กล้องดูก่อนว่าเราเป็นยังไงข้าวโพดยังไงนี่เห็นไหมให้กล้องดูหันไปหน่อยลูกหันไปทางนู้นหันไปให้กล้องดูหน่อย
อ
มีฝักข้าวโพดแล้วต่อไปทำอะไรคะ
กิน
โรยหญ้าเนาะ ขั้นตอนต่อไปโรยหญ้าเลย
นี่ นี่นะ
ใช่ค่ะใส่ลงไปข้างในนี้เลย
นี่นะใหญ่มาก
ใช่
นี่นะใหญ่
เราต้องนี่เราต้องอย่างนี้มานะลูกนี่
เยอะเยอะมาก
กระจายกระจายมันหน่อย
เฮ้ยยอน
ไปอุ้ยมาใกล้ๆอีกมาใกล้ๆอีก
นี่ค่ะ
หนูต้องนั่งลงลูก กล้องมองไม่เห็นน่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ปลูกข้าวโพดกันเรียบร้อยแล้ว สนุกไหมคะวันนี้
ดินน้ำมันหมดเลย
ใช่ โอเค เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้ว โอ้โห
ดินน้ำมันมันอยู่ไหน
เรียบร้อย